เริ่มข่าวแรกเลยดีกว่าค่ะ
ข่าวแรกนี้นะฮะเป็นของน้องเอสเธอร์
โอ้สวย
สุปรีลีลา
น่ารัก
นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเพิ่งรับปริญญาไปนะครับปริญญาไปไหนทำไมน้องต้องไปรับ
ไปไหน อ้าวทำไมคะ
<laughs> เอางง
ไปอนุสาวรีย์เหมือนกันไหม
ยังไม่ตื่นด้วย <laughs>
โอ้ตายตายตายงงมุก
เอารับปริญญาไปหลังจากที่ตั้งใจเรียนมานะครับน้องบอกว่าโอ้โหพอรับปุ๊บนี่หายเหนื่อยเลยนะครั้บเพราะตอนนี้เนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะลุยงานเต็มที่
ค่ะ อืม โอ อืม
ละครมากี่เรื่องน้องไม่อั้น
ไอ้ยา
ขอให้จัดมาเพราะก่อนหน้านี้นี่แบบรับได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตอนนี้บอกมาเลยมาเลยมากันนำกันมาเลยนะครับนะฮะแต่ว่ามีคนไปตั้งข้อสังเกต
ค่ะ อืม เออ ยังไงคะ
ว่าเอ๊ะ รับปริญญาครั้งนี้เนี่ยทำไมกลุ่มเพื่อนฝูงหายไปไหน
เออ
เพื่อนฝูงจากแก๊งเล่และตีเนี่ยไปไหนไม่เห็นมาเลยคู่จิ้นอย่างคุณชอนก็ไม่มาด้วย
อืม อืม เออหายไปไหน
ในงานทำไมเจอแค่คุณเคนคนเดียว
อืม
นะครับแต่ว่ายังดีหน่อยคุณเคนเนี่ยเขามีช่อดอกไม้ใหญ่ๆแบบเมื่อกี้
อ๋อไปให้
หอบมาเซอร์ไพรส์นะฮะแล้วก็มีแบบเป็นมงกุฎดอกไม้เพิ่มให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอ้าว
น่ารักอืม
นักข่าวสงสัยแหละ
เออค่ะ
ทำไมมีแต่เคน
เออ
อ้าวจัดมาหน่อยเอสเธอร์อธิบายครับ
จัดมาหน่อย ค่ะ
ก็จริงๆแล้วหนูต้องบอกก่อนว่าคือหนูแทบไม่ได้แบบว่าเชิญใครไปเลยคืออย่างเพื่อนที่สนิทจริงๆก็เป็นแบบว่าเพื่อนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่กำกับที่สนิทจริงๆถึงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาเยอะมันร้อนเราก็แบบมันก็ร้อนอะคือเราก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าวันนั้นเราใช้เวลาอยู่ในห้องประชุมเกือบทั้งวันเลยอะค่ะก็ต้อง standby รอไว้ก็เลยไม่ได้แทบไม่ได้เชิญใครเลยอะค่ะโอ้ยไม่น้อยใจเลยเพราะว่าเราก็แทบไม่ได้บอกว่าเราจะรับปริญญาวันนี้เชิญมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาแค่ที่แบบว่าเราโอเคเราสบายใจแล้วก็เพราะเรารู้ว่ามันร้อนแล้วมันลำบากเพราะว่ามหาลัยหนูอยู่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ได้เชิญเงี้ยเขาจะน้อยใจเราไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเราได้คุยกันทางในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มีค่ะเขาก็มาคอมเมนต์บ้างส่งไลน์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ มีส่งมาค่ะก็พี่เขาก็ส่งมาแสดงความยินดีปกติค่ะ ค่ะ
อืมนะ
ก็มีส่ง message มา
ค่ะ
ส่งไลน์มา
โอ้
ส่ง message เฉยๆนะดูเรา <laughs>
<laughs> ไปส่งจดหมายอีเมลอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ดีไม่บอกส่งโทรเลข
เอ อดูรุ่นนั้นนะเออก็เอาเป็นว่าก็เขาไอ้เกรงใจเนาะกลัวว่าเขาจะต้องเดินทางมาร้อนลำบากอะไรอย่างนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่ายินดีกับน้องด้วย
เออจบ
<laughs> ไม่ได้จบ
เปลี่ยนค่ะ
ใครมาไม่มาไม่รู้เอาเป็นว่าน้องเรียนจบแล้วแสดงว่าน้องตั้งใจเรียนมากๆนะครับ
เออ นะคะ